อ้อสโต้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลข้อและกระดูกนะครับจะสังเกตว่าคนเราเนี่ยพออายุเยอะๆนะครับจะมีปัญหาเรื่องของ ปวดข้อปวดกระดูกนะครับเกิดจากอะไรครับได้หลายปัจจัยนะครับการปวดข้อปวดกระดูกปัจจัยหลักๆนะฮะถ้าผม ขอย้อนอดีตนิดนึงนะครับขอย้อนให้ทุกท่านสังเกตนะครับก็คือน้ำหล่อเลี้ยงในกระดูกครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รับสารอาหารไม่ได้รับแคลเซียมนะครับหรือไม่ได้รับพวก โปรตีนนะฮะที่ไปสร้าง น้ำหล่อเลี้ยงในข้อกระดูกนะครับก็สามารถทำให้น้ำหล่อเลี้ยงในข้อกระดูกเนี่ยมันหมดหรือมันเสื่อมนะครับข้อกระดูกก็เสื่อมพอข้อกระดูกเสื่อมปุ๊บเนี่ยน้ำหล่อลื่นไม่มีครับการเสียดสีของข้อกระดูกมันก็เยอะครับเพราะกระดูกเนี่ยเราขยับทุกวันนะครับสังเกตนะฮะหัวเข่าวันนึงเนี่ยเราขยับวันเป็นร้อยเป็นพันครั้งเลยนะครับก็เหมือนกันครับเหมือนกับเหล็กถูเหล็กครับแล้วไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับมันก็เกิดการฝืดแต่ทีนี้มันไม่ใช่เหล็กครับมันเป็นกระดูกนะฮะซึ่งกระดูกมันก็มีเส้นประสาทนะครับมันเลยทำให้เรารู้สึกเจ็บนะดังนั้นการกินอ้อสโต้นะครับจะไปเสริมตรงนี้ได้ดีมากนะครับในช่วงข้อกระดูกหรือข้อต่อต่างๆนะครับ วิธีการทานนะครับก็ถ้าเจ็บมากนะครับแนะนำก็คือโอเคเช้าเม็ดนะฮะก่อนนอนเม็ดนะครับ ควรกินคู่กับวีโกรี่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ปวดข้อกระดูกนะครับหรือมีปัญหาด้าน กระดูกโดยตรงนะฮะก็เอาแค่วีโกรี่กับอ้อสโต้อย่างเดียวก็ได้นะครับถ้าสมมติเราไม่ได้เป็นอะไรนะครับ นะแต่ถ้าแบบเป็นอัมพฤกษ์นะเป็นอัมพฤกษ์นะ อัมพฤกษ์อัมพาตนะครับผมขอแนะนำนะครับก็คือ จากเมื่อกี้เนี่ยแนะนำให้ใช้วีโกรี่เบอรี่ไนท์บาโคไทนะครับเราอาจจะใช้เพียงแค่วีโกรี่นะครับบาโคไทแล้วก็อ้อสโต้ได้นะครับสำหรับคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับเพื่อ save ค่าใช้จ่าย นะดังนั้น3ตัวนะฮะถ้าคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยวีโกรี่ นะครับบาโคไทแล้วก็อ้อสโต้เนี่ยสามารถทำให้อาการของคุณดีขึ้นเรียกว่า ผมมั่นใจนะครับผมกล้าการันตีเลยว่าอาการของทุกๆท่านจะดีขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ย 40% จากการทานในช่วงระยะ2เดือนแน่นอนนะครับส่วนจะมากกว่านั้นหรือเปล่าเนี่ยผมก็ต้องแนะนำว่าถ้าทานติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3-6 เดือนเนี่ยโอกาสที่ร่างกายจะฟื้นฟูถึง 70% มีสูงมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องกายภาพบำบัดเพิ่มด้วยเพราะร่างกายเราอ่อนแรงมานานนะครับก็ต้องมีการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อนะฮะหรือว่าเพิ่มแรงนะครับในการขยับเขยื้อนด้วยนะครับให้ความร่วมมือกับการกายภาพด้วยแล้วคุณจะมีโอกาสที่กลับมาเป็นปกติได้นะครับ